เชิญชวนท่านผู้ชมเข้ารับชมพากย์ภาษาส่วย ด้วยครับ
สัมผัสเด้อคุณอาคนใด ตอนแรกก็ หิมะทุ แล้วก็ ปลามาหนึ่ง หิมะหนึ่ง สมทางหิมะโนพระ ปลามา ตอนแรกก็ อากาศก็ ก็ก็ ปลามา หิมะก่อนทรุ ปลามาก่อนทรุผสมเนาะ ให้ก็ พยายามบรรยายอ่อนนะ กระดับกระไดจิงัด เกิดทาง หิมะ หิมะทรุแซง แล้วก็ ปลามา หนึ่ง ทดลองว่าวงวงเวียนพอวงเวียนแน่ก็เดินเลย เลยเพราะเรา กำลังทดลองเพราะเราไป วงเวียนแน่ปลอดปลอดภัยอ้อ ให้ก็เลย ถ่ายตอนแรกก็ หิมะ ลูกหนึ่ง ปลามาหนึ่ง ผสมขนอ แต่ว่าหิมะตอนแรกก็ ทุแซงก็ เกิด เกิดกระเดือ เกิดฝอยฝอยมิมิ สมนอเดือนอ นอหิมะ ตอนนั้นให้ก็ถ่าย ตาม กันหน้า หมูไก่หมูหน้า ลุงเลิง ลุงหน้าก็ ให้ก็บรรยายให้ก็ พยายามบรรยายเทิน หลังข้าวหน้าก็โน จะทำ เอียงคลั่งเพื่อ จะป้อนหิมะ ทุกแสงแล้วก็เอออนนี้สไลด์ ลอเลย โนยออนในลอนั้นนะไก เพื่อป้อนนี่หิมะ พวกแข็งป้อง จริงแล้วหิมะรู้แซงกับก็อ้อมาหน้า แต่ก็ว่า อีเกิดความสนุกสนาน เกิดมาแกมันนาเกลเดล เกล อีสกีและเกล โมเกโมนาแล้วก็ แมลงวันโมเกโม แจโมเก ปาลจีแข่งกันนอซิม บางทีก็ แลซิม ไอ้ก็ คอยพยายามบรรยายอ่อนคณะผู้ใด แม่ งัด พยายาม เกิดภาษากล้วยมูให้ และภาษา สวย อีกคล้ายๆ ครึ่งนอ เขมรเนอะบางคำ บางคำก็คือ คือขนอ แน่เจ้า เจ้าตะนาก็ เกิดวงวงเวียน บนวงเวียนกันเนาะเกิดจะ คอยอ่อน รถจักรยานรถ วนวงเวียนที่ง่วง ตอนหน้าหิมะก็ ทรูผสมนอด ปลามา หมายความว่า อากาศ อีกเต้าโนสกอสมนอ ไอ้ก็ พยายาม ถ่ายคลิปแต่ตอนนี้ให้ก็ถ่ายคลิป พอแล้ว ก็ ก็เชิญคุณนักก็ได้หมดโจแม่แล้วก็ ติดต่อ คลิปให้ตลอดไป ให้ก็พยายาม ว่าคลิป ออนคุณนักก็ได้แม่ ขอเชิญ ติดต่อ ตอนต่อไปและตอน ที่ให้ ทำคลิป เด้อสุนัขก็ได้